สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 289 นะครับ EP ที่ 289 นะครับ มีพระเก่าๆพระสะสมมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ พระเนื้อดินเก่านะครับพี่ เก่าไม่ทราบที่นะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระพิฆเนศปิดตานะครับพี่ หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลนวลเก่าๆมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เก่าๆพุนๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ พระยอดธงหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 นะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 10 นะครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ใต้ฐานอุดชโลงนะครับ ต่อไปรายการที่ 11 นะครับ รายการที่ 11 นะครับ งบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับพี่ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 12 นะครับ รายการที่ 12 นะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับ เนื้อนวลนวลเก่าๆมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 13 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับพี่ เนื้อโลหะกระไหล่ทองนะครับ ต่อไปรายการที่ 14 นะครับ รายการที่ 14 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 15 นะครับ รายการที่ 15 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เก่าสวยนะครับ ต่อไปรายการที่ 16 นะครับ รายการที่ 16 นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ หลังยันอุนะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 17 นะครับ รายการที่ 17 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เก่าๆมันๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 18 นะครับ รายการที่ 18 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมลงรักนะครับ ด้านหลังมีรอยปูไต่นะครับพี่ เนื้อแตกลายงานะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับพระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ กรอบเก่าแตกลายงานนะครับพี่ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับ พระอุปคุตหล่อโบราณนะครับ อุปคุตอุ้มดอกบัวนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับพระปิดตาเนื้อผงนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ เก่าๆมันๆเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับรายการที่22นะครับ พระสังกระจายเนื้อผงนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับ เกศชัยโยลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับหลวงพ่อเงินไม้แกะนะครับพี่ ไม้แกะเก่านะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ รายการที่25นะครับกุมารทองหล่อโบราณนะครับ เนื้อพายเงินนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดท่ามะไฟนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เก่าสวยนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับ รายการที่27นะครับ หลวงพ่อโตเนื้อดินนะครับ ลงรักปิดทองนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับรายการที่28นะครับ รายการสุดท้ายนะครับพระกิ่งหล่อโบราณนะครับ พระกิ่งเทพวิทยาคมนะครับพี่ หลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหลังตอกโค้ดนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับพี่ ก็ครบทั้ง28รายการแล้วนะครับดูแลชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับหรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ